อ้าว สวัสดีครับ วันนี้ครับผม TK Garden นะครับผมนี่เห็นไหมครับ มี intro ใหม่ของช่องด้วยนี่ครับ เป็นการทำจริงจังและเริ่มจริงจังแล้วนะครับ ก็นะครับ ผมจะฝากเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้ครับ TK Garden นะครับ มีเพจ Facebook นะครับ ชื่อว่า TK Greenhouse นะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดสนใจยังไงผมฝากไว้ติดตามนะครับ เพจ Facebook search ได้เลยครับ TK Greenhouse คิดว่าน่าจะขึ้นแน่นอนครับ เป็นรูปโลโก้ทางด้านน่าจะขวาบนที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้จะมารีวิวต้นนี้ แต่ว่าผมเปิดเพราะว่ามันสูงมากแล้วก็สวยมากก็เลย <laughs> ขึ้นมาเปิดเฉยๆแต่ว่าวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับวันนี้ไม่ใช่แอนทูเรียมแล้วแต่วันนี้จะเป็นอโลคาเซียละกัน เพราะว่านะครับคงเบื่อแอนทูเรียมแล้วแต่ว่าวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูอโลคาเซียกันเลยดีกว่าครับผม นี่นะครับผมวางไว้แล้วนะฮะก็คือจะเป็นเจ้า ตัวที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเคยฮิตมากๆในช่วงหนึ่งนะฮะก็คือเจ้าอโลคาเซียนะครับผม baginda Dragon Scale นั่นเองนะฮะอโลคาเซีย baginda Dragon Scale นะครับเป็นอโลคาเซียนะฮะที่มีถิ่นกำเนิดที่บอร์เนียวนะฮะแต่ว่าพอพูดถึงบอร์เนียวเนี่ยผมก็อยากจะไปเที่ยวก่อน แล้วก็จะวางอโลคาเซียไว้ตรงนี้นะฮะแล้ววันนี้ก็จะมาพูดถึงพอพูดถึงบอร์เนียวนะวันนี้ผมก็เลยจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งนะเพราะว่าวันนี้พูดถึง Dragon Scale ใช่ไหมผมก็จะมาพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่หน้าตาอย่างกับมังกรจริงๆนะครับในชีวิตประจำวันในเกาะบอร์เนียวก็คือเจ้า Earless Lizard นะครับหรือชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Lanthanotus borneoensis ถ้าจำไม่ผิดนะฮะเพราะว่าสิ่งนี้ผมก็อาจจะนอกเรื่องนิดนึง แต่ว่ามันไปเชื่อมกับคลิปงูที่เคยบอกว่างูนะฮะที่บอกว่าพัฒนามาจากสิ่งที่อยู่ใต้ดินอะไรอย่างนี้นะหรือบอกที่แบบว่ามาจากใต้ดินหรือมาจากในน้ำอ่ะซึ่งไอ้กิ้งก่าตัวนี้ครับ Earless Lizard เนี่ยที่อยู่ในเกาะบอร์เนียวเนี่ยมันเป็นกิ้งก่าที่ทำให้ evidence ชัดมากว่างูนะฮะเกิดมาจากสิ่งที่มี กิ้งก่าที่มี subterranean lifestyle นะครับเพราะว่ากิ้งก่าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูหมายถึงที่ขึ้นไว้แล้วนะฮะกิ้งก่าตัวนี้นะครับไม่มีหูชั้นนอกนะฮะแล้วก็ในส่วนของเรื่อง กะโหลกนะครับก็คล้ายงูมากนะครับแล้วนะฮะนอกเรื่องไปไกลแล้วนะฮะแต่ว่าบอร์เนียวนะฮะก็เป็นที่ที่น่าไป นะฮะเจ้าตัวนี้นะครับ Alocasia baginda Dragon Scale นะครับเป็นอโลคาเซียนะฮะที่สำหรับผมมองว่าสวยมาก แล้วก็แต่ก่อนค่อนข้างฮิตมากๆนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ใบนะครับเขาเป็นความแบบผมก็ไม่รู้นะเรียกว่าอะไรแต่แบบเขามีความแบบเข้มๆเขียวๆซึ่งผมมองว่าลงตัวมากๆนะฮะก็นะครับอโลคาเซียบากินด้านะครับก็จะมีเจ้า Dragon Scale กับ Silver Dragon นะครับแต่ว่า Silver Dragon บ้านผมมันตายไปแล้วก็น่าเสียดายมากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ตัว Silver Dragon มันก็นะฮะถ้าเกิดเทียบความหายากเนี่ยตัว Dragon Scale เนี่ยหายากกว่านะฮะซึ่งตอนนี้นะครับ Dragon Scale เนี่ยราคามันก็เริ่มลงมาแล้วนะสำหรับผมเท่าที่แบบเลื่อนๆดูในกลุ่ม Facebook อ่ะก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยอยากแล้วก็ถ้าเกิดเป็นสายอโลคาเซียผมมองว่าเป็นหนึ่งตัวที่ของมันต้องมีนะครับ must have นะฮะแล้วก็เราก็ไม่มีอะไรพูดมากครับเพราะว่าแต่ว่าอาจจะเห็นว่าทำไมสภาพมันหล่อแหลแบบนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันนะว่าส่วนผมโดนแบคทีเรียก็นะฮะตัดไปเรียบร้อยแล้วก็เลยเหลืออยู่แค่ใบเดียวนะครับที่รอดมาได้แล้วก็ไม่มี ดูท่าแล้วก็จะไม่ติดแล้วหายดีเรียบร้อยนะฮะก็ถือว่าโอ้โหก็ค่อนข้างภูมิใจครับที่ว่ามันอย่างน้อยมันก็กลับมาได้นะฮะก็นะฮะมาพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงอะโลคาเซียนะอะโลคาเซียเนี่ยผมมองว่าเป็นพืชที่ค่อนข้างงอแงมากนะแต่ถ้าเกิดเทียบกับพวกฟิโลหรือแอนทูเรียมนะครับเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งตัวที่นะทนแห้งไม่ค่อยได้คือชอบชื้นแล้วพอถ้าเกิดแห้งปุ๊บเดี๋ยวก็จะเห็นเลยว่าสภาพเหี่ยวและเดี๋ยวก้านตกและคอตกบ้างอะไรบ้างนะก็เรื่องความชื้นเนี่ยสำคัญมากสำหรับอะโลคาเซียเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าบางคนที่อยากจะเลี้ยงอะโลคาเซียไว้ในบ้าน indoor เงี้ยมันจะเหมาะหรือเปล่านะถ้าเกิดไม่มีพวก humidifier หรือว่าพวกตัวทำความชื้นนะแต่ว่าก็ลองดูได้ครับบางตัวมันก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นนะอย่างแบบ เคยเห็นพวกแก้วหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างแข็งแรงนะแต่ว่าถ้าสำหรับตัวนี้ผมมองว่าต้องความชื้น สำคัญมากๆนะฮะแล้วก็อะโลคาเซียนะฮะในมุมมองความคิดของผมนะมันเป็นพืชที่ค่อนข้างชอบแสงมากๆนะครับแต่ คือโอเคต้องโดนแดดเยอะๆแต่ที่ผมพูดนี่คือไม่ใช่แดดตรงนะต้องเป็นแดดในสแลนนะก็คือมันจะเป็นตัวที่แบบถ้าโดนแสงเยอะๆมันจะโตไวมากๆแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับความชื้นต้องถึงด้วยซึ่งในความคิดผมประมาณสัก 65% เนี่ยมินิมัมแหละ60นี่บางทีผมก็อาจจะถูๆไถๆแต่ก็อาจจะไม่ได้ดีสำหรับเขามากนะฮะก็นะครับเรื่องของรดน้ำเนี่ยก็รดน้ำถ้าเกิดไม่คิดมากก็วันละครั้งหรือว่า2วันครั้งอะไรจริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเกิดมีโรงเรือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ คิดว่าน่าจะทนกันได้หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของความชื้นกับแสงนะฮะซึ่งอย่างที่รู้กันนะฮะอะโลคาเซียเนี่ยมันก็จะมีแบบมันเป็นอะไรที่ขยายพันธุ์ไม่ค่อยยากนะเวลาเขาโตๆไปเขาจะมีเป็นเหมือนเม็ดๆนะครับเป็นเหมือนเป็นเม็ดเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะฮะก็อย่างเงี้ยมันก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้เวลามันอยู่ในรากเราก็ตัดมาเอาไปลงดินอบไว้อะไรเงี้ยนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะก็นะฮะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่าไม่อยากจะยาวมากเพราะว่าเอาจริงๆก็ก็มาโชว์ความสวยงามของเจ้าอะโลคาเซียบากินด้าเนี่ยนะฮะมีอยู่ใบเดียวก็โชว์ได้ใบเดียวนะฮะแต่ว่ามันสวยจริงๆนะครับเนี่ยใบใหม่ก็เนี่ยหลังใบแล้วก็จะได้เห็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งพอมาพูดถึงตรงเนี้ยมันก็เลยแบบตอนนั้นผมเคยบอกว่าตัวนี้ผมไม่ตัวใหญ่ต้นเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นลูกผสมของอะไรแต่พอเรามาดูเทียบหลังใบกันจริงๆอ่ะเนี่ยอันนี้จำไว้ครับว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอเรามาดูหลังใบของอันเนี้ย มันก็เป็นไปได้นะครับ ที่จะมีลูกเป็นส่วนผสมของ Dragon Scale อันเนี้ยเราจะเทียบกันแบบเนี้ยเป็นไปได้นะครับ ว่าเขาอาจจะเป็นลูกผสมของ Dragon Scale ซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ แต่ว่าคิดว่าเป็นไปได้ครับ ก็นะฮะอันนี้โชว์ให้ดูเฉยๆก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ยังไงผมฝากหน่อยนะครับเพจ TK Greenhouse ยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันได้แล้วยังไงพูดคุยกันได้ครับในนั้นก็นะฮะมีอะไรปรึกษาก็แชทมาได้ครับผมเดี๋ยวผมจะรีบตอบเลยครับผมยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ